ค่ะอาจารย์วันนี้เรามาอยู่กันในที่นี้นะคะ เนื่องจากอาจารย์ได้รับรางวัลศูนย์วิจัยเฉพาะทางดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ของอาจารย์มาในนามศูนย์อะไรคะ
ศูนย์วิจัยการจัดการนวัตกรรมและเทคโนโลยีค่ะ
รบกวนช่วยแนะนำสมาชิกในทีมสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ รองศาสตราจารย์ดรปณิตา วรรณพิรุณ หัวหน้าศูนย์วิจัยการจัดการนวัตกรรมและเทคโนโลยีจากคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมค่ะ
ค่ะ ท่านหนึ่งค่ะ
ค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรคณิษฐาหินอ่อนค่ะภาควิชาครุศาสตร์ไฟฟ้าคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสยามแก้วมุนทศนะครับจากคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมครับ
ครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมาศักดิ์เกตฉ่ำนะครับจากคณะเทคโนโลยีสารสนเทศและนวัตกรรมดิจิทัลครับ
เห็นว่ามีอีกสามท่านนะคะ ที่ไม่ได้มาอยู่กับเราในวันนี้ค่ะ เป็นท่านใดบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ มีท่านศาสตราจารย์ดรพัลลภ พิริยะสุรวงศ์นะคะ รองศาสตราจารย์ดรชัยวิชิต เชียรชนะ และรองศาสตราจารย์ดรศศิธรชูแก้ว จากคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมค่ะ
ศูนย์วิจัยเฉพาะทางของอาจารย์ทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
ค่ะศูนย์วิจัยของเราจะเน้นนะคะในเรื่องของการพัฒนานวัตกรรม การเรียนรู้ นวัตกรรมทางการศึกษา เทคโนโลยีอัจฉริยะ และเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ค่ะ โดยที่ศูนย์วิจัยของเราจะบูรณาการค่ะองค์ความรู้เหล่านี้นะคะ เข้าสู่การดำเนินงานของภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคอุตสาหกรรม และการพัฒนากำลังคนดิจิทัลค่ะ
มีผลงานที่โดดเด่นที่ผ่านมาไหมคะ พอจะแนะนำให้รู้จักกัน
อาผลงานโดดเด่นที่ผ่านมานะคะโปรเจกต์ของเราตัวล่าสุดนะคะก็คือการทำโครงการที่ชื่อว่า โอ บี อี ซี Academy นะคะเป็นการพัฒนาแพลตฟอร์มการเรียนรู้ผ่านระบบเทคโนโลยีดิจิทัลของกระทรวงศึกษาธิการนะคะและนอกจากนั้นค่ะก็จะมีการพัฒนาแพลตฟอร์มการเรียนรู้นะคะให้กับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะ
ค่ะ
ของกระทรวงพลังงานค่ะของเอ่อสสวนะคะ
ค่ะ
รวมถึงการพัฒนาระบบสารสนเทศนะคะให้กับหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นกระทรวงสาธารณสุขนะคะเป็นต้นค่ะ
ในศูนย์วิจัยของอาจารย์มีการแบ่งการทำงานยังไงบ้างคะ
ค่ะการทำงานของเราอย่างที่ได้นำเรียนไปนะคะว่าเราเน้นการพัฒนานวัตกรรมทั้งภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงภาคอุตสาหกรรมและการจดสิทธิบัตรด้วยนะคะโดยที่เรามีรองหัวหน้าศูนย์วิจัยนะคะฝ่ายยุทธศาสตร์แต่ละด้านค่ะในการดำเนินการนะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสยามแกมขุนทดนะคะท่านเป็นรองหัวหน้าศูนย์วิจัยฝ่ายนวัตกรรมและยุทธศาสตร์ภาครัฐและภาคอุตสาหกรรมสัมพันธ์ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ทำเกี่ยวกับอะไรบ้างคะอาจารย์
เราก็ทำโครงการนะครับร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการนะครับมีความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยมากกว่า ยี่สิบ มหาวิทยาลัยในการบูรณาการทำงานร่วมกันนะครับกับคุณครูสพททั่วประเทศนะครับในการผลิตสื่อนะครับในในเรื่องของโครงการ
อ๋อค่ะ
โอ บี อี ซี Academy ครับผม
ค่ะ
นอกจากนั้นนะคะเรามีรองผู้อำนวยการนะคะฝ่ายยุทธศาสตร์การศึกษานะคะในการขับเคลื่อนค่ะการพัฒนาสื่อความรู้สำหรับการจัดการศึกษาด้านวิศวกรรมค่ะอาจารย์คณิษฐาค่ะ
ค่ะของเราก็จะเป็นการออกแบบค่ะส่วนใหญ่จะเป็น backup ให้กับฝ่ายอื่นๆนะคะเป็นการออกแบบนวัตกรรมทางการเรียนการสอนค่ะรวมไปถึงการศึกษาแล้วก็โดยเฉพาะเกี่ยวกับทางด้านวิศวกรรมค่ะเราก็สามารถที่จะออกแบบให้เหมาะสม กับบริบทหรือกับทางรายวิชาที่ได้กำหนดมาค่ะ
ค่ะ
ค่ะนอกจากนั้นแล้วนะคะเราก็ได้มีการต่อยอดนะคะจากองค์ความรู้ด้านนวัตกรรมของเราที่รับมานะคะไม่ว่าจะเป็นจากภาครัฐภาคอุตสาหกรรมก็ตามเนี่ยเข้าสู่การจดสิทธิบัตรค่ะในเชิงพาณิชย์ด้วยนะคะเรียนเชิญท่านอาจารย์มหาศักดิ์ค่ะท่านรองหัวหน้าศูนย์วิจัยนะคะฝ่ายนวัตกรรมปัญญาประดิษฐ์นะคะและอุตสาหกรรมสัมพันธ์ค่ะ
ครับเราก็ได้บูรณาการกับอุตสาหกรรมต่างๆนะครับเพื่อเราได้งานวิจัยนะครับได้กระบวนการได้ process แล้วเราเอาสิ่งเหล่านี้นะครับมาจดสิทธิบัตรครับเพื่อที่จะทำเป็น ไอ พี ออกไปพร้อมขายมากยิ่งขึ้นนะครับเราจะเอาจากหิ้งไปจากหิ้งไปห้างนะครับ
ค่ะ
นะครับสูตรเราก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ
ค่ะนอกจากนั้นนะคะเรายังมีการประกวดนวัตกรรมนะคะเพื่อเป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้ของเราด้วยทั้งในระดับชาติแล้วก็ระดับนานาชาติค่ะยังไงบ้างคะ
ครับเราก็ ผลักดัน งานที่เราได้ทำกันเนี่ยครับส่งไปประกวด
ค่ะ
จากเวทีต่างๆครับทั้งในระดับชาติและระดับนานาชาติจากนั้นเราก็มีเวทีที่เราจัดประกวดแข่งขันนะครับจาก ซึ่งไปโคกับนานาชาติครับแล้วเราก็เป็น committee ด้วยครับ
แล้วรูปแบบการทำงานในลักษณะศูนย์วิจัยอะค่ะอาจารย์มันมีความแตกต่างจากการทำงานวิจัยปกติยังไงไหมคะ
อืม อืมค่ะรูปแบบการทำงานของศูนย์วิจัยนะคะเราก็จะเน้นกรอบการทำงานเหมือนตามที่เราได้คุยกันนะคะว่าเดินคนเดียวเนี่ยเดินได้ไวนะคะถ้าจะเดินให้ไกลเนี่ยมันต้องเดินด้วยกันเราก็จะสนุกด้วยนะคะการทำงานของศูนย์วิจัยเราเนี่ยจะเห็นได้ว่าเรามาจากหลากหลายสาขาที่มีความเชี่ยวชาญนะคะอาจารย์มาศักดิ์จะเชี่ยวชาญด้านปัญญาประดิษฐ์นะคะอาจารย์สยามเนี่ยจะเชี่ยวชาญในด้านของวิศวกรรมนะคะแล้วก็อาจารย์คณิษฐาก็จะเชี่ยวชาญนะคะทางด้านวิศวกรรมไฟฟ้าอาจารย์สยามเป็นโยธาอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ชัยวิชิตจะเชี่ยวชาญด้านการวัดและประเมินผลอาจารย์ศศิธรเนี่ยก็เป็นแมคคาทรอนิกส์และเครื่องกลนะคะของอาจารย์พัลลภท่านก็จะเชี่ยวชาญด้านสถิติชั้นสูงนั่นหมายความว่าพอเรามาร่วมกันทำงานในรูปแบบศูนย์วิจัยอะค่ะเราทำงานในรูปแบบ interdisciplinary นะคะเป็นรูปแบบของสหสาขาวิชาโดยการบูรณาการองค์ความรู้ที่แต่ละนักวิจัยแต่ละท่านมีอะค่ะเข้าด้วยกัน
แล้วมีเหตุการณ์หรือสถานการณ์ใดไหมคะที่การทำงานในศูนย์วิจัยเราที่ยังคงเป็นความประทับใจของเรา
อืมจริงๆแล้วในศูนย์วิจัยเราเนี่ยเราประทับใจทุกๆช่วงเวลานะคะที่เราอยู่ด้วยกันเลยไม่ว่าจะเป็นในช่วงเวลาที่เราไปรับโจทย์จากความต้องการของภาครัฐภาคเอกชนหรือภาคอุตสาหกรรมมาอย่างเงี้ยนะ ค่ะเมื่อรับโจทย์เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาคุยกันแล้วในศูนย์วิจัย โดยเป้าหมายของเราเนี่ยเราจะพัฒนานวัตกรรม แต่ในนั้นเนี่ยมันต้องมีความสนุกอะค่ะตามลงไปด้วย เราก็มาจอยกันว่าเอ๊ะใครสามารถจะเติมเต็มอะไรได้ หลังจากนั้นเราก็มีการส่งมอบนะคะ knowledge transfer เนี่ยค่ะความรู้จากการวิจัยของเราเข้าสู่ผู้ใช้งานจริงนะคะ แล้วก็ขยายผลต่อไปถึงชุมชนอื่นๆด้วย ทุกครั้งเวลาที่เราช่วยเขาในการแก้ปัญหาได้ เราก็มีความสุข ทุกครั้งเลยที่โปรเจกต์ของเรามันไปขับเคลื่อนแล้วมันก่อให้เกิดความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนกับชุมชนได้ เราก็มีความสุขค่ะจากที่ทำให้ทุกคนนะคะมีความสุขแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
แล้วทางศูนย์วิจัยอะค่ะมีการตั้งเป้าหมายในอนาคตไว้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะกรอบการดำเนินงานของศูนย์วิจัยของเรานะคะตั้งแต่การจัดตั้งของเรามาเลยเนี่ยเราก็จะมีเป้าหมายแรกเนี่ยคือการพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีนะคะในส่วนที่สองค่ะคือเรามีเป้าหมายในการพัฒนานักวิจัยรุ่นใหม่นะคะซึ่งเป็นเครือข่ายการวิจัยกับเราค่ะและในเป้าหมายที่สามของเราเนี่ยคือการเผยแพร่องค์ความรู้นะคะในการขับเคลื่อนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนหรือภาคอุตสาหกรรมก็ตามเราเพื่อให้การดำเนินงานในอนาคตของเราสอดคล้องกับเป้าหมายเนี่ยตอนนี้การทำงานของเราก็จะแบ่งออกเป็นสี่มิติด้วยกันนะคะมิติแรกของเราเนี่ยก็คือการขับเคลื่อนนวัตกรรมในเรื่องของในเทรนด์ในปีนี้ก็จะเป็นนวัตกรรมในกลุ่มของ generative เอ ไอ นะคะกลุ่มของตัวปัญญาประดิษฐ์สร้างสรรค์ต่างๆที่เราทำขึ้นมานะคะแล้วก็ในส่วนที่สองมิติที่สองของเราเนี่ยคือการบูรณาการศาสตร์ที่มีความใหญ่โตมากขึ้นนะคะยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ค่ะมจพของเราก็ได้มีความร่วมมือนะคะกับหน่วยงานภาครัฐตามที่ได้นำเรียนไปรวมถึงในภาคความมั่นคงด้วยในโปรเจกต์ที่เราทำนะคะ
อืมค่ะ อืม
แล้วในนอกจากการบูรณาการแบบนี้แล้วในมิติที่สามค่ะก็คือในการขับเคลื่อนเครือข่ายนักวิจัยตอนนี้ศูนย์วิจัยของเราได้ทำในรูปแบบนะคะของตัว visiting researcher ค่ะส่งนักวิจัยในศูนย์ของเรานะคะทำความร่วมมือทางวิชาการกับมหาวิทยาลัยนะคะในอังกฤษในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์ค่ะที่ผ่านมาก็มี
อืม ค่ะ
paper วิจัยร่วมกันค่ะและประเด็นสุดท้ายเนี่ยคือการสเกลงานของเราค่ะจากงานวิจัยใน lab ของเราจากภาคอุตสาหกรรมในบางกลุ่มนะคะก็จะเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรมในระดับมหภาคของประเทศมากขึ้นค่ะนี่ก็เป็นทิศทางที่เราจะขับเคลื่อนต่อไปในปีนี้ค่ะ
ขอสามคำให้กับมจพค่ะอาจารย์
สามคำให้กับมจพคือ ไอ ซี เอส ค่ะ
ไอมาจากอะไรคะอาจารย์
I มาจาก Invention และ Innovation ค่ะ
อืม
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือเราเป็นมหาวิทยาลัยแห่งประดิษฐกรรมสู่นวัตกรรมค่ะ
ถัดไปคือ C
C C นะคะมาจาก Challenge ค่ะและ Creativity ค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือเป็นมหาวิทยาลัยที่สร้างบรรยากาศนะคะให้ทุกคนเนี่ยได้ Challenge ตัวเองนะคะด้วยบรรยากาศแห่งความคิดสร้างสรรค์ค่ะ
และสุดท้ายก็คือ S ค่ะอาจารย์
S นะคะคือ Sustainable Development ค่ะ เมื่อเราอบอวลไปด้วยความคิดสร้างสรรค์
อืม
มีความ challenge ตัวเองนะคะ เราจะสามารถพัฒนานวัตกรรม และพัฒนาประดิษฐกรรมได้อย่างไม่สิ้นสุดเลยค่ะ นั่นก็คือตัว Sustainable Development ของเรานั่นเองค่ะ
เยี่ยมยอดเลยค่ะ และนี่ก็คือศูนย์วิจัยเฉพาะทางดีเด่นของเราในปีนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ